มลมนะครับที่ใช้งานมานะครับแล้วแบบว่ามีการลืมถ่ายน้ำจนเขย่าแล้วมีเสียงแบบนี้นะถ้าเราเปิดก๊อกแล้วเขาไม่ไหลนะครับนี่อย่างนี้ อันนี้เขาจะไหลเบาๆนะครับผมนี่ถ้าเปิดก๊อกแล้วไหลเบาๆนะครับให้เปิดค่อยๆเปิดทีละนิดนะครับแต่ถ้าตัวมันตันนะครับหรือว่าก๊อกมันตันนะครับนะให้เอาอะไรให้เอาหลอดหรืออะไรได้แทงเข้าไปนะครับที่ก๊อกนะครับ คือมีอะไรติดอยู่นะครับก็ไม่ค่อยไหลแบบนี้นะครับแสดงว่าตัวก๊อกเนี่ยตันนี่ครับนี่แบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ไม่ถ่ายน้ำนะครับแล้วทำให้เศษสนิมในถังนะครับที่เกิดขึ้นนะเขาจะเข้าไปอุดตรงตัวก๊อกระบายนะครับผมซึ่งถ้าเราไม่เอาหลอดพวกนี้หรือว่าอะไรที่เป็นพลาสติกหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยแหย่เข้าไปนะครับตัวเนี้ยเขาก็จะตันจนเราคิดว่าน้ำปั๊มลมเราไม่ไหลหรือเปล่านะครับหรือว่าปั๊มลมเราไม่มีน้ำหรือเปล่านะครับทำไมเปิดแล้วมันไม่ออกนะครับผมให้พยายามเขย่าดูนะครับมันจะมีเสียงเหมือนน้ำอยู่ในถังเลยนะครับผมอันนี้นะครับเราก็ไม่ควรที่จะปล่อยนะครับควรที่จะแทงเข้าไปดูอีกนิดนึงนะครับแทงเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับสุดอันนี้ก็คือหลอดครับแทงเข้าไปนะครับเพื่อเช็คว่า ตรงนี้มีการรั่วไหมนะครับผมมีรั่วหรือเปล่ามี เศษมีอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วก็นะครับยังไม่หมดนะครับอันนี้คือยังไม่ถ่ายเสร็จนะถ่ายยังไม่เสร็จด้วยนะฮะผมบอกเลยว่าเราต้องมายกอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับก๊อกอยู่ด้านนู้นนะครับเราก็จะยกเขย่าขึ้นอย่างนี้ครับก็คือยกขึ้นนะครับผม ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วเขย่าอีก นะครับยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงอย่างนี้นะครับดูสักพักหนึ่งแล้วไปดูข้างหน้าว่ายังไหลอยู่ไหมนะฮะ เนี่ยถ้ายังไหลอยู่เขาจะมีเศษแบบนั้นไหลออกมาด้วยนะครับผมอันนี้ที่ผมบอกไปนะครับพยายามเช็คดูให้หมดนะครับปั๊มลมถ้าเราใช้บ่อยมากแล้วก็ถี่มากครับ เรามาควรนะครับที่จะดูเรื่องของการถ่ายน้ำนะครับ